สวัสดีครับนะนะโอ้ย เช้าเกินไปหน่อยครับวันนี้มาออกหมายเหมือนเดิม นะครับโอ้ฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาหาหมายมหาชนนะครับวันนี้มาล่อปลาช่อนนะครับ ไปไปลุ้นกันเลย เมื่อคืนนี้ฝันว่าได้ได้ตัวนะก็เลยมาจัดเลยสักเช้านี้นะครับผมไปเลย นี่มีตัวมีตัว นี่ไง อยู่ อยู่ อยู่ไหม โอ้โห อยู่หรือเปล่าอย่าหลุดนะ โอ้ย ว่าแล้ว มีตัวจริงๆนะครับแต่หลุดนะ โอ้ยเบรกอ่อน โอเคครับไม่ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ นี่ไงมาแล้วแต้มแรก สวย แก้วเลย กัดสองรอบนะรอบแรกกัดไม่โดน ใส่เล็กใส่เล็ก กำลังแว้น นี่ครับกัดรอบแรกไม่โดนมาซ้ำรอบสองนะครับ เรียบร้อยแก้ว นี่ไง มาอีกแล้ว แต้มที่สองครับผม อ๋อ หลุด โอ้ยหลุด <laughs> โอ้ย วัดไม่โดนนะ เสียดาย นี่ไงไม่แต้มหนึ่ง ไซเล็ก ไซเล็ก พริกเกลือ เต็มปาก <laughs> สองแต้ม ไม่โดนไหม โดนไหมครับ ดีมาแล้ว มา มา มาแล้วไม้นี้มีลุ้นครับผม โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับดำปึ๊ดเลย โอ้โห ครับผม แหมไซส์นี้ นี่ครับ ไซส์สวยเลย น่าจะโลหนึ่งนะ เต็มปากเลยครับ นี่กบยางน่าจะเป็น เม่นแคะนะครับผมนี่กบยางสวยงามครับผมแก้ว โอเคครับผมวันนี้ได้สี่แต้มนะผม นะสองชั่วโมงกว่านะครับ หิวข้าวแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแขกดอยลอยไปดาวอังคารนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนหิวข้าวแก้ว